โอเค ข้อสี่เลยนะคะ อ่ะ ก็ไปหาตัวคูณ ตัวคูณของแต่ละตัวเลยเนาะ ตัวคูณ ของ หกนะคะ คือ อ่ะ ตัวคูณ ของ สิบสอง คือเลขอะไรนะคะ ตัวคูณ ของ สิบแปด คือ อ่ะ ไปทำเลยเนาะ อ่ะ ตัวคูณของหกก็ท่องแม่หก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด หก เก้า ห้าสิบสี่ หก สิบ เป็นหกสิบ หกสิบเอ็ด เป็นหกสิบหก หกสิบสอง เป็นเจ็ดสิบสอง อ่ะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะ ถ้าไม่ได้ก็ค่อยเขียนเพิ่มเนาะ อ่ะ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ สิบสอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด สิบสอง สิบ เป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบ สิบสอง สิบเอ็ด เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสอง สิบสอง สิบสอง เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แบบนี้นะ โอ้โห สิบแปดละ อ่ะ สิบแปด หนึ่ง สิบแปด สิบแปด สอง เท่าไหร่ สามสิบหก ใช่ไหม อ่ะ บางคนบอกท่องแม่สิบแปดไม่ได้ ครูนุกก็ท่องไม่ได้เหมือนกัน ก็เหมือนเราคูณกันไปเรื่อยๆเนาะ สิบแปด คูณสามได้เท่าไหร่ แปด สาม ยี่สิบสี่ ถูกไหมคะ สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า ก็ห้าสิบสี่ ถูกปะ อ่ะ มีอีกไหม อ่ะ ลองไปเช็คก่อนเนาะ เผื่อสามตัวแล้วบังเอิญว่ามันมีเนาะ อ่ะ ดูซิมีเลขอะไรบ้างที่เหมือนกัน หก ได้ไหม ไม่ได้ สิบสอง ได้ไหม เกือบได้เนาะ มีแค่สองตัว แต่สิบแปดไม่มี สิบแปด ตรงนี้ได้ไหมคะ สิบแปด มีของตัวนี้กับตัวนี้ แต่สิบสอง ไม่มี สิบแปด ไม่ได้ อ่ะ เพราะฉะนั้น อ๋อ นี่ไง ได้หนึ่งตัวแล้วเห็นปะ นี่ สามสิบหก ครูนุกแอบไปเห็นพอดี เห็นปะ ได้หนึ่งตัวแล้วนะ โอเค เราเขียนไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราลืม เราจะได้ไม่ต้องคูณเยอะถูกไหมคะ ไม่งั้นมันจะเสียเวลาเนาะ ชึบ ในหนึ่งตัวแล้ว เราไปตามหาอีกหนึ่งตัวนะ อืม อ่ะ อ่ะ เอาวันนี้อาจจะบวกไปอีกสิบแปดก็ได้นะ ไม่ต้องคูณสี่ก็ได้นะ ถูกปะ ก็คือบวกอีกสิบแปดเนาะ ก็เป็นสิบสอง ห้า หก เจ็ด ก็เป็นเจ็ดสิบสอง แบบนี้ก็ได้ อ่ะ เจ็ดสิบสองนะ อ่ะ ครูนุกแอบเห็นนะ ครูนุกแอบเห็นนะ เราอาจจะต้องแบบหาทีละตัว ถ้ามันต้อง ต้องท่องแม่สูตรคูณแบบยาก อย่างเช่นแม่สิบแปดอย่างเงี้ย หนูอาจจะหาทีละตัวแบบนี้ แล้วหนูก็ไปเช็คด้วยว่า อ่ะ มันมีหรือเปล่า บรรทัดนี้มีเจ็ดสิบสองไหม บรรทัดนี้มีเจ็ดสิบสองไหม บรรทัดนี้มีไหม ถ้ามีหนูก็จะได้ไม่ต้องไปท่องต่อเสียเวลานะคะ เพราะสรุปแต่ข้อนี้มันมีไง ก็จบแล้วเห็นปะ นี่ เจ็ดสิบสอง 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 นี่ โอเคไหมคะ สรุปนะคะ ก็คือหนูก็จริงๆ หนูต้องท่องไปเรื่อยๆ นั่นแหละ แต่ว่า ก็ถ้าเจอหนูก็หยุดเลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอเคปะ ถ้าไม่มีหนูก็ต้องท่องไปอีก เข้าใจเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวคูณร่วมนะคะ ของมีสามตัวเลยนะ หก สิบสอง และสิบแปดเนาะ และสิบแปดนะคะ ก็คือ สามสิบหก แล้วก็เจ็ดสิบสองเนาะ อ่ะ ตอบเลยนะคะ ตัวคูณร่วม ของ หก สิบสอง นะ และ สิบแปด นะคะ ก็คือ สามสิบหก แล้วก็เจ็ดสิบสอง แบบนี้นะคะ เข้าใจเนาะ เดี๋ยวครูนุ๊กไปก๊อปปี้ตรงนี้มาเลยนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ก๊อปปี้แล้วครูนุ๊กจะไปลบตัวเลขเอา อ่ะ ชึบตรงนี้ อ่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะ อ่ะ เด็กๆลอง ลองทำไปก่อนครูนุ๊กเลยก็ได้นะ เดี๋ยวครูนุ๊กขออนุญาตลบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมมันจะง่าย ง่ายสำหรับครูนุ๊กเองแหละ เออ แล้วมันจะเร็วได้ไง ชึบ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 ตรงนี้ อ่ะ โอเค มา เริ่มเลย หาตัวคูณร่วมของอะไรบ้าง สี่ เก้า แล้วก็ สิบสอง ใช่ไหม อ่ะ ทำเลยนะ ตัวคูณร่วมของ สี่ มีอะไรบ้าง ท่องแม่ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง สี่ เก้า สามสิบหก อ่ะ ครูนุ๊กลองแค่นี้ก่อน อ่ะ ลองเก้าบ้าง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด อ่ะ สิบสอง บ้าง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง เจ็ด แปด แปดสิบสี่ สอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด แบบนี้นะ อ่ะ ใส่คอมมาด้วย ชุบชุบ แบบนี้ นะคะ อ่ะ ไปดูซิว่า อันไหนที่มีเหมือนกันทั้งสามบรรทัดไหม ลองดูซิ อ่า สี่ไม่ได้เนาะ แปดได้ไหม แปดก็ไม่ได้ สิบสองอ่ะ สิบสองเกือบได้ มีอันนี้กับอันนี้ แต่บรรทัดที่สองไม่มี สิบหกได้ไหมคะ ยี่สิบก็ไม่ได้ ยี่สิบสี่ได้ไหม ยี่สิบสี่ไม่ได้ ยี่สิบแปดได้ไหม โอ้โห ยังไม่ได้ สามสิบสองได้ไหมคะ สามสิบสอง ยังไม่ได้นะคะ สามสิบหกได้ไหม อ่า ได้แล้ว สามสิบหกได้นะ เห็นไหม อ่า ก็มีนี่นะ ชึบ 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 นี่ สามสิบหกได้หนึ่งตัวแล้ว แบบนี้ อ่า แสดงว่าครูนุกต้องทำตัวอะไรเพิ่ม สี่เพิ่มใช่ไหม เพราะว่ามันหมดแล้วไง มันแต่มันต้องหาอีกตัวหนึ่งถูกปะ อ่ะ ไปทำเพิ่มเลย สามสิบหก บวกเพิ่มอีกสี่เป็นสี่สิบ บวกเพิ่มอีกสี่ใช่ไหมคะ คือมันเพิ่มทีละสี่เนาะ ก็บอกไปทีละสี่ก็ได้ อ่ะ เป็นสี่สิบสี่ อย่างนี้ ดูซิมันมีไหมอ่ะ ยังไม่มีเนาะ อ่ะ สี่สิบแปด ก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คุณนุกก็จะเช็คไปเรื่อยอย่างเงี้ย อ่ะ สี่สิบแปด บรรทัดนี้ บรรทัดนี้มีไหม ไม่มี บรรทัดนี้มี แสดงว่า สี่สิบแปด ไม่ได้เนาะ อ่ะ สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง อ่ะ ห้าสิบสอง อ่ะ ไม่ได้ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าสิบหก ได้ไหม ไม่ได้ หกสิบ หกสิบ ได้ไหม หกสิบ บรรทัดนี้มีถูกปะ กับบรรทัดนี้ ถูกไหม แต่ว่าตัวอื่นบรรทัดที่สองไม่ได้ หกสิบ หกสิบสี่ ได้ไหมคะ หกสิบสี่ ก็ไม่มีเนาะ หกสิบสี่ ก็ไม่ได้ อ่ะ หกสี่ คุณนุกขอมาเติมตรงนี้นะ หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด เนาะ หกสิบแปด ก็ไม่ได้ บวกอีกสี่เป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง ได้ไหม เจ็ดสิบสอง อุ๊ย แอบเห็นได้ เห็นไหมเด็กๆ นี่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  เห็นไหม เจ็ดสิบสอง ได้แบบนี้ ชึบ ชึบ เจ็ดสิบสอง ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ใส่คอมมาไป คอมมาอันนี้ อ่ะ ไปเรื่อยๆ แต่เราไม่หาต่อแล้วนะ อ่ะ ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวคูณร่วมนะคะของ สี่ เก้า แล้วก็ สิบสอง นะคะ ก็คือ สามสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบสอง เนาะ อ่ะ ตรงนี้ก็ตอบนะคะ อันนี้ต้องเลื่อนลงมาเนาะ เลื่อนลงมาชึบตรงนี้ อ่ะ ก็คือมี สี่ ตรงนี้ อ่า เก้า สิบสอง นะคะ ก็คือ สามสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบสอง แบบนี้นะ โอเคนะคะ อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายแล้ว อ่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวคุณนุกลบ ขออนุญาตลบก่อนนะคะ ตรงนี้ อ่ะหาเลยตัวคูณร่วมของสิบเนาะมีสิบตัวคูณร่วมของยี่สิบใช่ไหมคะอ่ะตัวคูณของสิบตัวคูณของยี่สิบตัวคูณของสามสิบ แล้วก็ตัวคูณของ หกสิบเนาะเดี๋ยวครูนุ๊กขยับบรรทัดนี้ อ่ะ อ่ะอันนี้ตัวคูณ ของหกสิบนะคะคืออ่ะทำเลยนะ ตัวคูณของสิบก็คือท่องแม่สิบ สิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยคุณนุกขอเป็นหนึ่งร้อยก่อนนะอ่ะ อ่ะตัวคูณของยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบใช่ไหมท่องแม่ยี่สิบหรือเพิ่มบวกเพิ่มไปอีกทีละสี่สิบใช่ไหมคะอีกยี่สิบถูกไหมคะหกสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยอ่ะบวกเพิ่มอีกทีละยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อย สี่สิบถูกไหม หนึ่งร้อยหกสิบถูกไหมคะอ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนละกันเนาะอ่ะ อ่ะตัวคูณของสามสิบ สามสิบ หกสิบ เท่าไหร่เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอาแค่นี้ก่อนละกันอ่ะต่อไปหกสิบบ้าง หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ สองร้อยสี่สิบ โอเคอ่ะเราไปเช็คก่อนถ้าไม่มีเราค่อยทำเพิ่มโอเคปะ อ่ะตัวนี้สิบมีแต่บรรทัดอื่นไม่มีเลยอ่ะยี่สิบบ้างยี่สิบได้ไหม ไม่ได้สามสิบได้ไหมคะ สามสิบก็ไม่ได้เนาะสี่สิบได้ไหม สี่สิบก็ไม่ได้อุ้ยตายแล้วใช่ปะ ห้าสิบอ่ะห้าสิบได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เนาะหกสิบหกสิบได้ไหมคะ อ่าได้ใช่ไหมนี่ไง หกสิบนะได้เนาะอ่าโยงเส้นสีแดงไปเลยนะคะ อ่าหกสิบ ชึบหกสิบได้เย่ได้หนึ่งตัวแล้ว อ่าหกสิบได้แล้วอ่าต่อไปได้เลขอะไรอีกได้อีก เจ็ดสิบได้ไหมไม่ได้เนาะแปดสิบอ่ะ ก็ไม่ได้เก้าสิบได้ไหมคะ ไม่ได้หนึ่งร้อยได้ไหม หนึ่งร้อยก็ไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้น สิบเนี่ยต้องทำเพิ่มแล้วเนาะอ่ะ ลองเพิ่มหนึ่งตัวก่อน อ่าหนึ่งร้อย สิบใช่ไหมคะอ่าหนึ่งร้อยสิบได้ไหม ไม่ได้เนาะไม่มีตัวไหนมีหนึ่งร้อยสิบเลยใช่ไหมคะอ่าต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ไหม อุ๊ยแอบได้นี่ไงเด็กๆชึบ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 ตรงนี้ นี่หนึ่งร้อยยี่สิบได้เนาะเพราะฉะนั้นจบแค่นี้นะอ่านี้ก็ต่อไปอีกสามอันเพื่อให้รู้ว่ามันมีอีกแต่ว่าเราไม่เอาแล้วนะ เราเอาแค่สองตัวพอ ชึบ อันนี้ขีดสีแดงเลยทำให้นุกให้ อาจจะไม่สวยเนาะเออไม่สวยนั่นแหละไม่ใช่อาจจะแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่าหนูเขียนไปเลยนะก็จะเป็น สิบนะคะหาตัวคูณร่วมของสิบ ยี่สิบ สามสิบนะคะ และหกสิบ คือเท่าไหร่เอ่ยมีก็มีหกสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ อ่าก็ตอบเลยนะคะ ตัวคูณร่วม ของ สิบ ยี่สิบ สามสิบนะคะ และ หกสิบนะคะ ก็คือ หกสิบและ หนึ่งร้อยยี่สิบแบบนี้ โอเคนะคะก็วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็เด็กๆมีอะไรสงสัยนะคะก็ เอ่อโพสต์ใต้ใต้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะถามครูนุกได้เลยนะคะแล้วถ้าเข้าใจเนี่ยก็บอกว่าเข้าใจด้วยนะคะครูนุกจะได้รู้นะว่าเด็กๆเข้าใจนะคะครูนุกก็ฝากเด็กๆนะคะกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ครูนุกด้วยนะคะ